สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำโบรกเกอร์ Cryptocurrency ที่ชื่อว่า OKX มาทำความรู้จักกันค่ะ OKX ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เป็น Crypto Exchange ที่มีปริมาณซื้อขายต่อวันติด หนึ่งในสิบของ CoinMarketCap โดยรองรับสกุลเงินดิจิทัลมากกว่า สามร้อย รายการ และมีโทเค็นของตนเองถึง สอง เหรียญ ได้แก่ โอ เอ็กซ์ บี และ โอ เอ็กซ์ ซี นอกจากนี้ยังมีบริการเกี่ยวกับการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลให้เลือกหลายๆ ไม่ว่าจะเป็น Spot Margin Option ซื้อขายแลกเปลี่ยนถาวร DeFi ให้ยืม และบริการขุด OKX เป็นหนึ่งใน Crypto Exchange ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในตลาด ในแง่ของสภาพคล่อง สินทรัพย์ที่รองรับ นอกจากนี้ OKX Exchange ยังให้บริการโซลูชันแบบครบวงจรสำหรับการลงทุนและการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัล ค่าธรรมเนียมของ OKX เป็นไปตามมาตรฐานของตลาด นักลงทุนเองควรศึกษาข้อมูลของ OKX เพิ่มเติมอย่างละเอียด และวางแผนการเทรดให้เหมาะสม เพื่อลดความเสี่ยงในการสูญเสียเงินทุนของคุณด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ